PREVIEW ก่อนเกม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด พบ แอสตัน วิลล่า สถิติไม่แพ้ติดต่อกัน เก้า นัดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องถูกหยุดลงในเกมนัดล่าสุดที่แพ้ให้กับแอสตัน วิลล่า หนึ่งประตูต่อสาม อย่างไรก็ตามเอริก เทนฮากก็มีโอกาสที่จะได้แก้มือกับอูไนเอเมรี่อีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการพบกันในศึกคาราบาวคัพ ซึ่งจะแข่งกันในโอลด์แทรฟฟอร์ด ความพร้อมล่าสุด บรูโน่ แฟร์นันด์ พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนดิเอโก้ ดาโลที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าในพรีเมียร์ลีกนั้น ยังสามารถลงเล่นนัดนี้ได้ ก่อนจะโดนแบนในเกมที่พบกับฟูแล่มในสุดสัปดาห์นี้ ด้านความฟิตล่าสุด อองโตนี่มักซิยาวกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมนัดที่แล้ว และมีลุ้นได้เป็นตัวจริงในนัดนี้ แต่อันโตนี่นั้นน่าจะยังไม่พร้อมลงสนามช่วยทีม นอกจากนั้นยูไนเต็ดยังต้องลุ้นอาการป่วยของเจดอนซานโชด้วย อย่างไรก็ตามต้องรอดูกันว่าเทนฮากจะจัดทัพแบบไหน เพราะหลายๆทีมเลือกที่จะจัดนักเตะ ชุดผสม หรือไม่ก็เลือกทีมดาวรุ่งลงแข่งในรายการนี้ไปเลย สถิติการพบกัน ทั้งสองทีมพบกันมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ปีศาจแดง เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าด้วยการชนะ หนึ่งร้อยสอง เสมอ สี่สิบเอ็ด และแพ้ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แต่อย่างที่เรียนไปแล้วว่า นัดล่าสุดที่พบกันนั้น เป็นสิงห์ผงาดที่เปิดสนามวิลล่าปาร์คชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง จากประตูของเลออนไบลี่ ลูก้าดีน และเจคอบแรมซี่ ส่วนยูไนเต็ดได้ประตูจากลุคชอ